สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ปักค้างถั่วเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปักค้างถั่วแบบโบราณนะคะ ด้วยการใช้ต้นกระถินนะคะ ต้นกระถิน ประมาณ4 หุ่นนะคะ ตัดมาก็ ทำแบบนี้นะคะ ก็ขัดเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะ ใช้แค่ปีเดียว หรือว่าใช้แค่คราวเดียวนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอา ค้างนี้รื้อออกไปทำฟืนได้เลยนะคะ พอดีแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาใส่ปุ๋ยคอกกันนะคะ อันนี้ก็เพิ่งปักเสร็จเดี๋ยวนี้นะคะกำลังเหนื่อยนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูสักนิดนึงนะคะ ว่าการ ใช้วัสดุ ที่มีอยู่ ในพื้นที่ของเราเองนะคะ ไม่ต้องไปซื้อตาข่าย มาขึงนะคะ ใช้แบบนี้ใช้แค่ครั้งเดียวถึงตาข่ายซื้อมาก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ครั้งต่อไปก็ จะหย่อนจะยานนะคะ ก็ทำให้ ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง ถั่วฝักยาว ปลูก ซ้ำที่ไม่ดีนะคะ ถึงจะย้ายหลุมก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ อันนี้ก็จากประสบการณ์ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูก ถั่วฝักยาวขายนะคะ ปลูกซ้ำที่ ไม่ดีค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าไม่ดีเพราะว่าโรคแมลงจะเยอะกว่าปกตินะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ คือปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะ ก็คือ บ้านไร่วังพยอมเอากระสอบทิ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เอาไว้กลางฝนเลยนะคะ ตากแดดตากฝนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่โรยๆใส่ไม่ต้องมากนะคะ ใส่มากไปเดี๋ยวงาม เกินไปก็ทำให้ ไม่ค่อยติดฝักนะคะ ช่วงนี้ก็ จะใส่ปุ๋ยคอกก่อนนะคะ ในพื้นที่ของบ้านไร่วังพยอมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ถ้าเป็นบวบเป็นถั่วฝักยาว ใบมักจะเหลืองนะคะ หลายคนบอกว่าขาดธาตุอาหาร นู่นนี่นั่นนะคะ สมัยก่อนนะคะ ยังใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีอยู่นะคะ ก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ใส่ก็ไม่เคยหายนะคะ บางคนก็บอกว่าแร่ธาตุ ขาดธาตุอาหารนู่นนี่นั่น แต่เอามาใส่เข้าจริงๆก็ไม่ได้ผลนะคะ อันนี้ก็ บ้านไร่วังพยอมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะหมดพอดีเลยเดี๋ยวไปเอามาใหม่ ใบพืชผักของบ้านไร่วังพยอมนะคะก็จะ สีออกเหลืองๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นพริก ไม่เหลืองนะคะแต่ถ้าเป็น ผัก คะน้าหรือว่าเป็นถั่วฝักยาวอย่างนี้จะเป็นนะคะเนี่ยใบจะเหลืองๆอ่อนๆแบบนี้นะคะ นี่เราก็ มา ใช้พลั่วเล็กๆแบบนี้นะคะพลั่วตักดินเล็กๆสำหรับใส่กระถางนะคะก็เอามาแทงดินให้ร่วนๆหน่อยนะคะแล้วก็ หมก ขี้วัวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราไม่หมกก็ได้นะคะ เอิญ พักเหนื่อยไปด้วยก็เลยพรวนดินสักหน่อยนึงนะคะ ปกติบ้านไร่วังพยอมปลูก ไม่เคยพรวนดินเลยนะคะ ไม่ว่า ผักนั่นจะเป็นมะเขือ หรือว่าพริกนะคะ เพราะว่าการพรวนดินนี้ ทำให้รากโปร่ง แมลงหวี่ขาวมักจะเข้าทางโคนนะคะ ปล่อยเชื้อไวรัสลงมาก็ทำให้พืชนั้น เป็นเชื้อโรคนะคะไม่เจริญเติบโต ก็ทำให้ ผักนั้น ส่วนมากก็จะ ทำให้ เหลืองแล้วก็เฉาตายนะคะ แต่วันนี้เกิดจะขยันทดลองนะคะก็ทดลองไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เคยเป็นค้างถั่วเก่านะคะบ้านไร่วังพยอมก็รื้อออกไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะ เอามะเขือที่อยู่ในถุง มาลง หรือไงยังไม่แน่ใจเลยนะคะตอนนี้เหนื่อยจัง ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นถั่วพุ่มนะคะของคุณต้อมนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีใบเหลืองๆอุ้ย มีเพี้ยลงอีกแล้วว่า เนี่ย โอ้โห เพลี้ยลงเต็มเลย เดี๋ยวต้องใช้น้ำหมักมาฉีดแล้ว โอ้โหติดดอกแล้วด้วย แต่ยอดเขาก็ยาวนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะโหเพี้ยมากินซะแล้ว โห เนาะจริงๆเลยอุตส่าห์เอาป่าเข้ามาไว้ให้แล้ว โอ้โห มันก็ต้องถอนออกแล้วป่าเนี่ย อาศัยป่าไม่ได้ซะแล้วอุตส่าห์เอาป่าไว้กันเพี้ย โอ้ยแตงไทยของแม่บี แตงไทยอ่อนนะคะ เต่ากินใบหมดเลยนะคะ ป่าช่วยไม่ได้แล้วก็ถอนป่าออกเถอะ โอ้ยเต็มเลย เดี๋ยวต้องปักค้างก่อนนะคะ จะไม่ปักค้างหรือก็เถาเขาก็ยาวนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะทำให้ ฝักเขาจิ้มดินนะคะ สำหรับถั่วพุ่มนะคะบ้านไร่วังพยอมจะไม่ได้ขัดนะคะ คือตั้งเป็นแถวตรงๆขึ้นมาเลยนะคะ ปักตรงๆมาเลยนะคะ ไม่ทำลายขัดนะคะ นี่ค่ะ เหนื่อย เป็นว่า ถั่วพุ่มของคุณต้อมเถายาวนะคะ ก็เลย แต่เขาออกฝักแล้วนะคะ เพราะอายุเขาได้นะคะ ก็ มีเพี้ยลงนะคะ เพี้ยอ่อนลงนะคะ เดี๋ยวจะต้องใช้น้ำหมักฉีดนะคะ พอดีแล้วฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาปักค้างถั่วนะคะ ทั้งถั่วพุ่มแล้วก็ถั่วฝักยาวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ตอนนี้เพลี้ยเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ